อ่ะเรามาดูกันนะเรามาดูคำว่าเอกนามอะไรเป็นเอกนามอะไรไม่เป็นเอกนามนะนะเมื่อกี้เดี๋ยวครูย้อนไปนิดนึงนะที่เราคุยกันเมื่อกี้นะที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าเอกนามคืออะไรเอกนามคือนิพจน์หรือเทอมหรือพจน์นะที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณของค่าสองค่าคือค่าคงที่กับตัวแปรโอเคไหมค่าคงที่กับตัวแปรแล้วตัวแปรอาจจะมีหนึ่งตัวมีสองตัวมีสามตัวก็ได้นะแต่ว่ามันจะเป็นเอกนามได้สำคัญคือตัวแปรนั้นจะต้องมีเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์โอเคไหมนะเพราะฉะนั้น A มันจะเป็นเอกนามเพราะอะไรหรือไม่เป็นเอกนามเพราะอะไรเราจะมาดูกันนะนะอันแรก นะอันแรก ลบเจ็ดเป็นเอกนามไหมนะเด็กๆดูดีๆนะลบเจ็ดเนี่ยจะสังเกตว่านะจะสังเกตว่า <coughs> ลบเจ็ดเนี่ยมันมีแต่ตัวเลขไม่มีตัวแปรโอเคไหมเมื่อไม่มีตัวแปรปุ๊บเฮ้ยมันจะเป็นเอกนามหรือเปล่านะมันจะเป็นเอกนามหรือเปล่าเด็กๆต้องรู้ไว้นิดนึงนะในเรื่องของเลขยกกำลังเรายังจำได้ไหมถ้าเกิดเอ่อ a ยกกำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง เด็กๆจำได้ปะ a ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนลบเจ็ดเนี่ยนะความหมายมันก็มีความหมายเหมือนกับเจ็ดคูณด้วย a ยกกำลังศูนย์เห็นไหมนะเจ็ดเอ้ยลบเจ็ดโทษทีลบเจ็ดคูณด้วย a กำลังศูนย์เด็กๆดูตรงนี้คือค่าคงที่ที่อยู่อะไรที่คูณกับตัวแปรอยู่ ใช่ไหมแล้วค่าคงที่นี้มีค่าเป็นลบเจ็ดแล้วตัวแปรนี้สังเกตดูตัวแปรนี้คือ a แล้วเลขชี้กำลังเป็นศูนย์เนี่ยที่ครูบอกว่าเวลาเอ่อไอตัวเลขที่มันไม่มีตัวแปรเนี่ยจริงๆมันแฝงตัวแปรไว้แต่ว่าตัวแปรเนี้ยยกกำลังศูนย์อยู่ดังนั้นบอกได้ไหมว่าลบเจ็ดเป็นเอกนามหรือไม่เป็นเอกนาม เป็นเอกนาม โอเคไหมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีทั้งค่าคงที่แล้วมีตัวแปรแล้วตัวแปรนี้ก็ยกกำลังศูนย์ใช่ไหมเพราะว่าในความหมายในนิยามของคำว่าเอกนามเนี่ยเลขชี้กำลังเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกโอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นผ่านไปหนึ่งข้อมาดูข้อที่สองนะมาดูข้อที่สองกันนะข้อที่สองเขาบอกว่า x เฉยๆเป็นเอกนามหรือไม่นะ x เฉยๆเป็นเอกนามหรือไม่เรามาดูนิดนึงนะเฮ้ย x เฉยๆเนี่ยนะ มันไม่มีตัวที่อยู่ข้างหน้าที่มันมาคูณกับตัวแปรเนี่ย x คือตัวแปรโอเคไหม x คือตัวแปรแล้วตัวที่อยู่ข้างหน้า x เนี่ยนะมันไม่มี x แล้วมันจะถือว่ามีค่าคงที่ไหมเด็กๆจะต้องจำอะไรไว้อย่างหนึ่งนะถ้าเกิดมันไม่มีค่าคงที่ที่อยู่หน้า x มันความหมายเหมือนกับมันมีเลขหนึ่งคูณอยู่ โอเคไหมเหมือนมันมีเลขหนึ่งคูณอยู่แล้ว x เนี่ยมันไม่มีเลขชี้กำลังอะเมื่อไม่มีเลขชี้กำลังเอ๊ะตกลงมันเป็นเลขชี้กำลังอะไรมันคือชี้กำลังหนึ่งด้วย โอเคไหม นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงหมายความว่า x ตัวนี้นะมันมีตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x ซึ่งเราเรียกว่าอะไรนะจำได้ปะ เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์มันก็มีคือเลขหนึ่งแต่เราไม่เขียนนะนะแล้วก็เฮ้ยถ้าเป็นตัวอื่นต้องเขียนนะเฉพาะหนึ่งตัวเดียวนะที่จะไม่เขียนนะโอเคไหมนะต้องเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวเท่านั้นถึงจะ ไม่เขียนนอกนั้นต้องเขียนหมดเลยลบหนึ่งยังต้องเขียนเลยลบหนึ่งก็คือต้องเขียนเป็นเครื่องหมายลบเอาไว้ไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งก็ได้นะแล้วตัวแปรก็คือ x แล้วเลขชี้กำลังก็คือหนึ่งเพราะฉะนั้น x เฉยๆก็เป็นเอกนาม ทันไหมนะทีละตัวเลยนะเด็กๆนะต่อไป ข้อที่สาม สาม เอ เอ๊ะ สาม เอ นี่มันเป็นนะมันเป็นเอ่อเอกนามหรือเปล่าเราก็ต้องดูต่อว่าเฮ้ยมันมี ตัวเลขค่าคงที่คูณกับตัวแปรแล้วเลขชี้กำลังก็มีเป็นหนึ่งโอเคไหมสังเกตเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกโอเคไหมเพราะฉะนั้นมีค่าคงที่คูณกับตัวแปรแล้วตัวแปรเนี้ยยกกำลังหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้น สาม เอ จึงเป็นค่าคงเอ้ยเป็นเอกนาม โอเคนะ ถัดไปนะถัดไปตัวต่อไปนะลบ หก เอ็กซ์ วาย ยกกำลังสอง Z ยกกำลังสี่ ให้สังเกตดูนะข้อนี้นะตัวนี้มีตัวค่าคงที่ที่อยู่ข้างหน้าซึ่งเรียกว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยคือลบหก แล้วข้อนี้จะสังเกตว่ามันมีตัวแปรมากกว่าหนึ่งตัวเห็นไหมเราบอกแล้วว่าถ้าจะเป็นเอกนามเนี่ยมีตัวแปรได้มากกว่าหนึ่งตัวหนึ่งตัวขึ้นไปมากกว่าหนึ่งตัวนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่ามีตัวแปรสามตัวคือตัว x ตัว y แล้วก็ตัว z แต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือเลขชี้กำลังของแต่ละตัวต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะเลขชี้กำลังของแต่ละตัวต้องเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้น x ตัวนี้ไม่มียกกำลังมันคือยกกำลังหนึ่งนะแล้วก็ y ยกกำลังสอง z ยกกำลังสี่ดังนั้นตัวแปรทุกตัวถึงแม้จะมีมากกว่าหนึ่งตัวแต่เลขชี้กำลังมันเป็นอะไรมันเป็นจำนวนเต็มบวกโอเคไหมดังนั้นมันจึงเป็น เอกนาม ทันไหมทันไหม ถัดไปถัดไปคราวนี้ ตัวถัดไปตัวเนี้ยเด็กๆผิดกันบ่อยแน่นะเด็กๆที่คิดว่าเอ้ยตัวเองแบบว่าเอ้ยพอเข้าใจนะแต่เข้าใจไม่ครบเนี่ยข้อนี้โอกาสผิดมีนะดูกันนิดหนึ่งว่ามันผิดตรงไหนมีโอกาสผิดตรงไหนข้อนี้สี่ยกกำลังลบหนึ่งนะสี่ยกกำลังลบหนึ่งเฮ้ยมีตัวแปรไหม ไม่มีตัวแปรเพราะฉะนั้นความหมายมันคล้ายๆกับลบเจ็ดเลยความหมายคล้ายๆกับลบเจ็ดเลยนะก็คือมันไม่มีตัวแปรแต่มันก็คือมีเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นนะจำเอาไว้เลยนะถ้าเป็นตัวเลขแล้วไม่มีตัวแปรถือว่าเป็นเอกนามแต่เอ๊ะมันยกกำลังลบหนึ่งอะ สังเกตดูนะมันยกกำลังลบหนึ่งแต่สังเกตนะมันไม่เป็นจำนวนเต็มบวกไม่เป็นศูนย์แต่มันไม่ใช่ตัวแปรฐานของมันไม่ใช่ตัวแปรดังนั้นสี่กำลังลบหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็น เอกนามที่มีดีกรีไม่ใช่ที่มีเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นศูนย์แต่เลขชี้กำลังลบหนึ่งตัวนี้มันเป็นของค่าคงที่เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยนะโอเคไหมตรงนี้ต้องระวังนะโอเคนะแต่เรามาดูข้อถัดไปนะข้อถัดไป z ยกกำลังลบสี่นะ z ยกกำลังลบสี่เนี่ยให้สังเกตดูนะ z ยกกำลังลบสี่เนี่ยมันความหมายมันก็คือหนึ่ง z กำลังลบสี่นะเราดูซิองค์ประกอบมันเป็นเอกนามไหมเราก็มาดูกันนะหนึ่งมันมีเลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลขหนึ่ง ใช่ไหมตัวแปรมีไหมมี แต่เลขชี้ของกำลังของตัวแปรเป็นอะไรเป็นยกกำลังลบไม่เป็นจำนวนเต็มบวกไม่เป็นจำนวนเต็มบวกหรือตัว i หรือไม่ก็ศูนย์ไม่เป็นอันนี้เมื่อมันไม่เป็นปุ๊บกลายเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือจำนวนเต็มบวกนะมันเป็นจำนวนเต็มลบดังนั้นตัวนี้แหละจึงไม่เป็นเอกนามเพราะว่าเลขชี้กำลังมันไม่เป็นจำนวนเต็มบวกย้ำนะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะหรือไม่ก็ศูนย์นะโอเคไหม เออนะนี่แหละคือตัวที่ทำให้มันไม่เป็นเอกนามเพราะว่าเลขชี้กำลังมันติดลบโอเคไหม ถัดไปนะถัดไปอีกข้อหนึ่งข้อเจ็ดข้อนี้น้องๆหรือเด็กๆหลายๆคนก็จะสับสนเด็กๆดูนิดนึงนะเด็กๆดูนิดนึงนะข้อนี้นะเศษหนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ เวลาเขียนเด็กๆดูนะเวลาเขียนเศษหนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ เขียนแบบนี้นะถ้าเขียนแบบนี้นะเด็กๆต้องระวังนิดนึงนะความหมายเนี่ยมันเหมือนกับ หนึ่ง เอ็กซ์ ส่วนสาม มันเหมือนกันอย่างนี้นะแต่เวลาเราเขียนเงี้ยเราจะสามารถแยกได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นค่าคงที่หรือเป็นสัมประสิทธิ์แล้วเลขชี้กำลังก็เป็นอะไรเป็นหนึ่งด้วย ใช่ไหมถึงแม้ไอ้ตัวเนี้ยนะมันจะเป็นส่วนก็ตามแต่มันเป็นค่าของอะไรค่าของค่าคงที่ค่าคงที่เนี้ยเขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นเศษส่วนไม่ได้ ค่าคงที่เป็นอะไรก็ได้เป็นเศษส่วนได้เป็นทศนิยมได้เป็นจำนวนเต็มได้แต่เลขชี้กำลังของตัวแปรเท่านั้นที่จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือไม่ก็ศูนย์ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตกลงข้อนี้เป็นไหม เป็นนะเป็นเอกนามเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีค่าคงที่แล้วก็มีตัวแปรแล้วเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นอะไรเป็นจำนวนเต็มบวกโอเคนะ อ่ะ ถัดไป นะถัดไปนะ ตัวถัดไปเนี่ยสี่ส่วนด้วย a ยกกำลังสองตรงนี้ต้องระวังเลยนะเด็กๆนะ เออเฮ้ยนะเราดูตรงนี้อ๋อนี่ไงเลขสี่เป็นสัมประสิทธิ์นะเป็นค่าคงตัวหรือค่าคงที่แล้วนี่ไง a เนี่ย a ยกกำลังสองนี่ก็ยกกำลังเป็นบวกใช่ไหมนี่เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมเราบอกว่ามันไม่ใช่ สังเกตนะ a มันเป็นส่วนอยู่เมื่อ a เป็นส่วนอยู่เนี่ยนะเรายังจำได้ไหมเวลาเป็นเลขยกกำลังเนี่ยเรามีคุณสมบัติของเลขยกกำลังอยู่ข้อหนึ่งนะมีคุณสมบัติของเลขยกกำลังอยู่ข้อหนึ่งก็คืออะไรเอ่ยหนึ่งส่วน a กำลังเอ่อ n เท่ากับ a กำลังลบ n อย่างเงี้ย a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ความหมายของมันคืออะไรสี่ส่วน a ยกกำลังสองความหมายของมันคือ สี่ a ยกกำลังลบสอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เสร็จปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นเอกนามหรือไม่เป็นเอกนามเราไปดูกันนะหนึ่งมันมีค่าคงที่ไม่มีปัญหามีไม่มีก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยแต่ประเด็นคือตัวแปรเนี่ยจะต้องเลขชี้กำลังต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือไม่ก็ศูนย์แต่อันนี้มันเป็นจำนวนเต็มลบมันเป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นจำนวนเต็มลบเนี่ยมันจึงไม่เป็นเอกนาม โอเคไหมมันจึงไม่เป็นเอกนาม โอเคนะ ถัดไปข้อเก้านะนะข้อเก้า ข้อเก้าเนี่ย a ส่วน b a ส่วน b คล้ายๆข้อแปดเลย a ส่วน b เนี่ยความหมายมันคือ a คูณด้วย b ยกกำลังลบหนึ่ง a คูณด้วย b ยกกำลังลบหนึ่งก็คือถามว่าเป็นเอกนามไหมนะประเด็นแรกมีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งประเด็นที่สองมีตัวแปรอยู่สองตัวคือ a กับ b แต่เลขชี้กำลังของ a อ่ะใช่เลขชี้กำลังของตัว b เป็นลบ เมื่อเลขชี้กำลังของตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบ มันไม่เป็นจำนวนเต็มบวกมันไม่เป็นศูนย์ดังนั้นนะดังนั้นค่าค่านี้ a ส่วน b จึงไม่เป็นเอกนาม ทันไหมตรงนี้ทันไหม ทันไหมเอ่ยนะนะมันมีหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้มันหมดนะเราต้องรู้ให้มันหมด ถัดไปนะถ้าเราเข้าใจเก้าข้อตรงนี้เสร็จปุ๊บนะข้อที่เหลือไม่น่ายากแล้วแต่ว่ามันจะมีอีกข้อหนึ่งที่ครูอยากจะบอกแต่ไม่เป็นไรดูตรงนี้ไปก่อนนะห้า ห้าส่วนด้วย x กำลังลบสามหลายๆคนเห็นข้อนี้ก็โอ้โหยังไงก็ไม่เป็นเอกนามเนาะยังไงก็ไม่เป็นเอกนามเพราะว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นลบแต่ครูจะบอกว่าไอ้ตัวนี้เวลาปรับรูปเรียบร้อยแล้วมันคือห้าคูณด้วย x ยกกำลังบวกสามนะโดยเราใช้คุณสมบัติข้อนี้เห็นไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นห้าคูณด้วย x ยกกำลังสามเนี่ยนะ ห้าเป็นค่าคงที่ที่คูณกับตัวแปรคือ x แล้วเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นเลขสามคือจำนวนเต็มบวก แปลว่าอะไรแปลว่าข้อนี้ต้องเป็นเอกนามนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆสรุปได้ง่ายๆเลยนะจากข้อเก้ากับข้อสิบเนี่ยข้อแปดข้อเก้าข้อสิบเนี่ยนะจะสังเกตว่าถ้าเกิดตัวแปรเป็นส่วนนะถ้าตัวแปรเป็นส่วนแล้วเลขชี้กำลังเป็นบวกปุ๊บนะไม่เป็นเอกนามทันที แต่ถ้าเกิดตัวแปรเป็นส่วนเนี่ยนะแล้วเลขชี้กำลังมันติดลบแล้วเป็นจำนวนเต็มลบเนี่ยนะเวลามันทำออกมาแล้วทำให้เป็นผลสำเร็จแล้วเนี่ยเลขชี้กำลังของตัวแปรจะเป็นบวกแทนมันก็จะเป็น เอกนาม โอเคไหมนะนะเพราะฉะนั้นข้อสิบเอ็ดนะเราเดาได้เลยนะข้อสิบเอ็ดเนี่ยมันก็คืออะไรข้อสิบเอ็ดมันคือ ห้า เอ ส่วนด้วย สอง บี กำลังลบสามสิ่งหนึ่งที่เด็กๆจะต้องระวังนะเดี๋ยวครูบอกตรงนี้ไปเลยนะ ยกกำลังลบสามเนี่ยให้เด็กๆจำไว้เลยนะยกกำลังลบสามเนี่ยมันเป็นของตัว b ตัวเดียวไม่ได้เป็นของเลขสองด้วย โอเคไหมเมื่อไม่เป็นของเลขสองด้วยเนี่ยความหมายของมันตรงนี้มันคือเศษห้าส่วนสองก็ยังเหมือนเดิมแต่ a ก็ยังเหมือนเดิมนะ b ก็กลายเป็นยกกำลังบวกสาม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะสัมประสิทธิ์เป็นห้าส่วนสองตัวแปรมีสองตัวคือ a กับ b แล้วเลขชี้กำลังของตัวแปรก็คือ a จะมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวก b มีเลขชี้กำลังเป็นสามก็เป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้น ห้า เอ ส่วนด้วย สอง บี กำลังลบสามจึงเป็นเอกนาม ทันไหมทันไหมตรงนี้นะนะอ่ะข่าวนี้ข้อสิบสองนี่ต้องระวังเลยนะเด็กๆนะนะ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า วาย นะ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า วาย มันเป็นเทอมที่เป็น สองเทอมบวกกัน มันเป็นสองเทอมบวกกันถ้าเป็นสองเทอมบวกกันแล้วมันนะสังเกต x กับ y เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะมันเป็นผลสำเร็จเรียบร้อยไม่สามารถบวกลบอะไรกันได้แล้วแล้วถ้ามันบวกลบกันอย่างนี้มันเป็นสองเทอมเนี้ย เราจะไม่ถือว่ามันเป็นเอกนามเพราะว่ามัน ถ้าเป็น สอง เอ็กซ์ เฉยๆเป็นเอกนาม ถ้าเป็น ห้า y เฉยๆ เป็นเอกนาม แต่ถ้า สอง ตัวนี้มาบวกหรือมาลบกันนะ มันจะไม่เป็นเอกนามแล้ว มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นพหุนามทันทีเลยนะพหุแปลว่าหลายๆ เอกแปลว่าหนึ่งนะ ตัว สอง เอ็กซ์ เป็นเอกนาม เป็น ห้า วาย ก็เป็นเอกนาม เวลามาบวกกันเนี่ยมันบวกกันไม่ได้ มันกลายเป็นเอกนามสองเอกนามที่เอามาบวกกัน เราจะเรียกมันว่าพหุนาม ไม่ใช่เอกนาม โอเคไหมนะถัดไปตัวนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย ข้อ สิบสาม ยิ่งไปกันใหญ่เลย มีตัวแปร สาม ตัวคือ A B แล้วก็ C แล้วโอ้ยข้างล่างเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ปุ๊บนะ อย่างเงี้ยไม่มีทางเป็นเอกนามเลยนะ ไม่มีทางเป็นเอกนามเลย จบแล้วนี่เรื่องเอกนามเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูย้อนให้ดูนิดหนึ่งนะ นี่คือสิ่งที่เด็กๆควรจะต้องรู้เป็นเบสิกเลยนะ เหมือนง่ายนะ แต่เชื่อไหมหลายๆคนพลาด ข้อใดเป็นเอกนาม ข้อใดไม่เป็นเอกนามนะ ครูจัดให้อย่างละเอียดทุกตัวเลยที่เด็กๆจะพลาดนะ ครูจัดให้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะต้องรู้นะ ไม่ใช้จำต้องเข้าใจเข้าใจป่ะนะ ต้องเข้าใจว่าอย่างไรเป็นเอกนาม อย่างไรไม่เป็นเอกนาม เพราะอะไร ให้รู้เหตุผล โอเคไหมครับตัวนี้นะนะผ่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกัน